ก็คือมีหน้าได้แค่นี้แหละกินก็ง่ายอยู่ก็ง่ายนะคะไม่ค่อยประณีตบรรจงเท่าไหร่นะคะ อ่ะทีนี้เราคือใครเนี่ยก็จะบอกจุดสิ้นสุดด้วยว่าเราจะไปที่ไหนแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าทุกคนนะคะเอาความเป็นเรื่องของตัวเองแล้วมาแบ่งปันกันในโลกใบนี้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะแข่งขันกันแต่เราเกิดมาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามองชีวิตยังไง เรามองชีวิตเหมือนว่าโอ้โหชีวิตเกิดมาต้องใช้กรรมหนักหรือมองว่าวันนี้เกิดมาโอ้โหชีวิตเนี่ยเหมือนของขวัญเลยนะมันไม่สำคัญว่าเราจะเกิดมาในพ่อแม่แบบไหนครอบครัวแบบไหนชีวิตในอดีตเราจะเจออะไร แต่วันนี้ เรารู้สึกว่าวันนี้ คือของขวัญที่มีค่าของชีวิตไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก MDRT ชอบเอาคนที่ชีวิตอัศจรรย์นะคะมาเล่าให้ฟังนี่ครั้งนี้เก๋ไปแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเอรอนนะคะเขาเป็นเจ้าของเรื่อง127ชั่วโมง เป็นเด็กหนุ่มนะคะแล้วก็10 ปีก่อนเนี่ยไปไต่เขาที่แกรนด์แคนยอนไปคนเดียว backpack เป็นคน adventure ปรากฏว่าหินทับแขนเขาอยู่127ชั่วโมง ในที่สุดเขาตัดสินใจตัดแขนค่ะ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดไปเปิดหนังเรื่อง127ชั่วโมงนะคะของอะไรสักอย่างหนึ่งพอตัดแขนเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าหลายแล้วเขาก็มาเป็น speaker ค่ะหลังจากนั้นอีก10 ปีออกมาเขาบอกคุณรู้ไหมคนส่วนใหญ่จะคิดว่าหินนั้นน่ะเป็นหินเฮงซวยถูกป่ะทำไมต้องมาทับแขนฉันด้วยจริงป่ะทำให้ฉันเป็นคนแขนขาด แต่เขามีมุมมองชีวิตเหมือนกับชีวิตคือของขวัญนะคะเขาบอกว่าหินก้อนนั้นน่ะทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองจากเด็กหนุ่มที่หลั่นล้าไปวันๆเปลี่ยนเป็นว่าเขาจะใช้ศักยภาพที่เขามีได้ไงเขาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้ววันนี้เขาพากลุ่มคนพิการนะคะ ยังคงไป adventure ไปปีนเขาไปโน่นไปนี่แล้วเขายังใช้ชีวิตมีลูกมีครอบครัวแล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคของคุณนะแล้วคุณทำความเข้าใจกับมันคุณจะรู้เลยว่ามันคือสิ่งที่ทำให้คุณน่ะปีนป่ายสูงขึ้น จริงไหมคะถ้าเรามาทบทวนชีวิตของเราคนทุกคนนะคะเราอยู่กันมาเราต้องมีอุปสรรคกันบ้างเนาะอยู่ที่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดถูกปะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเศษกรรมเราคงไม่ต้องเกิดมาจริงปะ ถูกปะในทางศาสนาพุทธเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเราที่เป็นความทุกข์ความสุขเนี่ยพอเวลาเราผ่านไปอ่ะพี่รู้สึกว่าชีวิตเราโตขึ้นไหมคะ เกดรู้สึกว่ามันเหมือนของขวัญจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะตอกย้ำเรื่องนี้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เราคิดว่ามันเป็นของขวัญของชีวิตนะคะ มหาตมะคานธีได้กล่าวว่าทรัพยากรในโลกนี้มีเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงคนทั้งโลกแต่มีไม่พอที่จะหล่อเลี้ยงคนที่มีความโลภเพียงคนเดียว สิ่งที่อยากจะบอกคือเราไม่ได้แข่งขันกัน เรากำลังช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะคะสิ่งนี้สำคัญมากและมันทำให้เรามีความสุขยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราไปเจอไม่ต้องอะไรเจอลูกค้าในตลาด แล้วเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อประกันไป กับเคสนั้นเคสนี้กับบริษัทนั้นบริษัทนี้กับคนนั้นคนนี้แต่ไม่ใช่เรา ถ้าเรารู้สึกว่าทรัพยากรมันมีเยอะมากอะ เราไม่เห็นต้องไปยุ่งอะไรกับกรมธรรม์เก่าเลยเราก็แค่บอกว่าดีแล้วที่พี่ทำไว้ถูกปะ แต่วันนี้มีส่วนเติมคืออะไรถูกไหมดีกว่ามายุ่งกับกรมธรรม์เก่าเพราะทรัพยากรในโลกนี้มันเยอะมากอะจนกระทั่งไม่ต้องแข่งขันหรือแม้แต่สมมุตินะคะเคยไปเจอในตลาดไหมคะว่าแบบ มีตัวแทนมาบิดนะ